ส่วนนั้นโชว์นักท่องเที่ยวให้กัดแขนกัดหัวกัดตัวกัดขาครับจับตาชมเอาเลยคุณหมออ้าปากกว้างพอเหมาะแล้วขายัดเข้าไปแขนยัดเข้าไปหัวยัดเข้าไปเลยแขกผู้เกียรตินั่งรอนานแล้วครับจับตาชมเตรียมเปิดกล้องเตรียม
ที่รออยู่นี่นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
ผมจะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังอะ ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงดิผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว <laughs> คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเคาะล่างเคาะบนครับได้ที่ทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดแล้วต้องแก้ข่าวกันที่หลังนะสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
โชว์นักท่องเที่ยวให้กัดแขนกัดหัวกัดตัวกัดขาครับจับตาชมเอาเลยคุณหมออ้าปากกว้างพอเหมาะแล้วขายัดเข้าไปแขนยัดเข้าไปหัวยัดเข้าไปเลยแขกผู้เกียรตินั่งรอนานแล้วครับจับตาชมเตรียมเปิดกล้องเตรียม
ที่รออยู่นี่นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
ผมจะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังอะ ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงดิผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว <laughs> คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเคาะล่างเคาะบนครับได้ที่ทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดแล้วต้องแก้ข่าวกันที่หลังมาสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
อ่า
มาพี่รอตรงนี้นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
จะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังไง ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงมันผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเพาะล่างข้อบนครับได้ทิศทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดแล้วต้องแก้ข่าวกันที่หลังมาสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
อ่า
มาพี่รอตรงนี้นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
จะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังไง ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงมันผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเพาะล่างข้อบนครับได้ทิศทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดเราต้องแก้ข่าวกันที่หลังมาสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
อ่า
มาที่รอที่นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
จะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังไง ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว <laughs> คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเพาะล่างข้อบนครับได้ทิศทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดเราต้องแก้ข่าวกันที่หลังมาสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
อ่า
มาที่รอที่นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
จะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังไง ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว <laughs> คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเพาะล่างข้อบนครับได้ทิศทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดแล้วก็ต้องแก้ข่าวกันที่หลังมาสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
อ่า
มาที่รอตรงนี้นะ
อ่า
โชว์นักท่องเที่ยว
อ้าว
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์นักท่องเที่ยว
ก็ได้ยินว่ากัดโชว์กัดโชว์เนาะ
จะกัดโชว์
เอาคุณหมอจะกัดโชว์โอ้ยย่อก็ย่อเกินสั้นก็สั้นเกินกัดโชว์กัดโชว์ไอเราก็นึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์เห็นเพื่อนคุณหมอบอกผมว่าโอ้โหหมอยุทธนี่เหนียวจริงๆหมอยุทธเหนียวจริงๆผมก็นึกว่าหนังเหนียวผมนึกว่าจะให้จระเข้กัดโชว์
ใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทางนั้นเข้าห้องน้ำไอ้นี่คนถือกรรไกรเข้าไปแน่นอนเลย ไอ้ที่เขาถามถามนะยี่สิบบาทเปิดฝาคาราบาวนะให้เขายังไง ยังไม่ให้เขาอีกยี่สิบบาทนะนะ เขาทวงแล้วนะ
ปล่อยให้มันทวงมันผมไม่ให้
เข้าใจแล้วละทางนั้นนะเข้าใจตรงกันนะฮะเขาไม่ใช่หนังเหนียวฮะ มันเหนียว คอยกัดจระเข้โชว์ครับจับตาชมเคาะล่างข้อบนครับได้ทิศทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไว้ใจแล้ว
ทำไม
ขอคุยกับนักท่องเที่ยวก่อนสิ
ทำไมต้องคุยกับเขาด้วยล่ะ
อ้าวถ้าผิดพลาดประการใดแล้วก็ต้องแก้ข่าวกันที่หลังมาสิ
อ๋อ กลัวทำการแสดงผิดพลาดขึ้นมา
เออ
ขี้เกียจตามแก้ข่าวที่หลัง
ใช่
เอาเอาคุยอยากคุยคุยคุยเอาคุย
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
หรือจระเข้กัดผมปั๊บอย่าลืมไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> เอาไม่แจมไม่แจมไม่แจม
เวลาผมกัดกับจระเข้ปุ๊บ
อ่า
ถ้าคนที่